สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Den คนแบกเป้นะครับ ทุกคนก็วันนี้นะครับก็เป็นวันที่2ที่ เราเนี่ยได้อยู่ในหมู่บ้านเนาะ ที่จะอยู่ในหมู่บ้านนะครับก็ตอนนี้นะครับ คุณเอ้ยทุยดีเหรอ เนี่ยลุงอยู่นู้นนะครับทุกคน พระดาเบนะครับทุกคนครับ ใช่ป่ะ <laughs> โอเคทุกคนครับเดี๋ยวเราจะ เดินทาง ไปยิงปลาไปล่าปลาแล้วก็ไปค้างแคมป์ใน อีกที่หนึ่งนะครับทุกคนครับนะ1 คืนนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เราจะกลับมาที่หมู่บ้านนะครับหมู่บ้านที่นี่นะทุกคนดูดิ สภาพ <laughs> ไอ้ที่เห็นไม่ไม้เนี่ยมันเป็นหญ้าที่แบบว่ามีหนามเขาก็เผาทิ้งนะครับ เนาะนี่ นู่นเลยนะครับทุกคนระหว่างทางก็จะอัปเดต แล้วก็จะให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมบรรยากาศสวยๆกันนะครับทุกคนเพราะว่าบรรยากาศที่นี่เนี่ย ไม่ว่าจะ อยู่ในมุมไหน ด้านไหน ก็สวยไปหมดเลยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะ เดินทางไปขึ้นเรือ แล้วก็ แล่นเรือลงไปข้างล่างกันเลยนะครับผม โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวตอนนี้เราได้สตาร์ทเรือแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะเดินลง ขับแล่นเรือลงไปข้างล่างนู้นเลยนะครับทุกคนก็บรรยากาศที่นี่นะครับดีมากๆเลยนะครับทุกคนครับเนาะ เป็นไงบ้างชอนบรรยากาศที่นี่โอเคเปล่า นะ โมกว่าอะไรมา ว่าก็ มาแล้วมา พูดมา <laughs> นะก็ นับว่าเป็นบรรยากาศที่แบบว่าดีเลยนะ คนขับเรือก็อยู่นู่นเลยคนขับเรือ พูดว่า พูดได้ พูดได้ครับพูดได้โอเคโอเคพูดได้ พูดได้พูดได้ อ๋อ พูดได้นะ โอเคทุกคนครับก็ตอนนี้เราได้แล่นเรือลงไปข้างล่างแล้วนะครับทุกคนซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า ถ้าใครที่ชอบแบบว่าความรุนแรงไม่ชอบดูความรุนแรงเนี่ยก็ จะเข้ามาดูผมนะเพราะว่า มันมีทั้งปืนที่แบบ ทางไทยเนี่ยนะจะผิดกฎหมายแหละแต่ว่าทางที่นี่เนี่ยเขาไม่ผิดกฎหมายนะครับทุกคนครับเนาะ ก็คือแบบ คนที่นี่เขาสามารถ ล่าสัตว์ป่าพวกนี้ได้นะครับทุกคนครับเนาะ นี่นะครับแต่ว่าล่ากินนะไม่ใช่ล่าไข่นะครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้เดินทางลงไปข้างล่างแล้วนะครับเนาะ บรรยากาศเนี่ยดีมากๆเลยนะครับโอเคทุกคนครับเดี๋ยว ระหว่างลงไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะค่อยถ่ายให้พี่ๆเพื่อนเนี่ยได้ดูบรรยากาศข้างทางระหว่างที่เราแล่นเรือลงไปข้างล่างกันเลยนะครับทุกคนครับนะ เรือ ครับผม <laughs> ดี อันนี้ก็จะเป็นแคมป์ชั่วคราวของคนที่มาล่อนทองนะครับทุกคนครับ เนาะคนที่นี่นะครับทุกคนครับถ้ามีงบประมาณพอสมควรเนี่ยก็จะทำกิจการ เนาะล่อนทองนะครับทุกคนครับเนาะ ดูที่เห็นไหมที่มันดินมันถล่มตรงนั้นอ่ะขอล่อนทองนะครับทุกคน เอาง่ายๆเลยขุดทองหาทองล่าสมบัตินะครับทุกคนครับเนาะ ก็เลยแบบ ตรงนั้นเนี่ยเขาจะล่อนทองกันนะครับทุกคนเนาะ อาจจะลงมาอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับถึงที่นะครับ ทุกคนครับก็ตอนนี้เป็นช่วงเวลาอีกช่วงหนึ่งนะครับ ทุกคนครับเนาะ ก็ผมเนี่ยได้มาเที่ยวไร่ของผมนะครับ ซึ่งต้องบอกได้เลยนะว่าคนที่นี่เนี่ย เขาทำไร่หมุนเวียนเนาะ นี่ ก็เมล็ดจะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นข้าวนะครับ ทุกคนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของผมเองนะที่ผมให้ คนที่เนี่ยนะทำมาหากินนะครับ ทุกคนครับ เนาะวัดตั้งแต่เขตนู้นเลย นะครับเนาะ นู้นเลยแกอ้อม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 ไป อ้อมไป นี่ นู่นเลยนะครับ ทุกคนครับ เนาะ ก็ไกลอยู่นะครับ ทุกคนครับเนาะ ถ้านับ ตั้งแต่นู่นเนี่ย นะ นี่เลย นะ แล้วก็มันจะมีฝั่งนู้นอีกที่หนึ่งเนาะ แต่เขาทำไม่ไหวกันนะครับ ทุกคน นี่นะ ก็ไกลอยู่นะครับ ทุกคน นะ ก็ผมให้คนที่นี่นะครับ ทำ อะไรอะ ทำไร่หมุนเวียนนะครับ ให้พื้นที่เก็บพวกเขาเพื่อที่จะได้ทำไร่ทำข้าวนะครับทุกคนครับ เพราะว่าถ้าไม่ทำข้าวก็ไม่ได้นะครับทุกคน แล้วก็จะมีแม่น้ำเนี่ยไหลผ่านอยู่ฝั่งนู้นนะครับเนาะ แม่น้ำไหลผ่านนู่นนะ แล้วก็ จะมีอะไรนะ ถนนเนี่ยอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นะไอ้นั่นก็จะเป็นถ้ำนะครับก้อนหินถ้ำต่างๆนานานะ อยู่ทั่วเลยนะครับทุกคน นะ นี่นะครับ นะ ก็ได้อยู่ นะครับ โอเคทุกคนครับก็เดี๋ยวผมคงจะไม่มีอะไรให้อัปเดตเนาะ เดี๋ยวเราจะ ไปดูเขา ทำอะไรกันนะครับ ทุกคนเนาะเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับว่าพวกเขาทำอะไรกัน เนาะ โอเค ทุกคนเดี๋ยวผมจะลงจากตรงนี้ก่อนเพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่สูง แล้วก็มันมีจอมปลวกด้วย นี่ เพราะว่าถ้าผมมายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยผมถ่ายบรรยากาศเนี่ย ทุกคนจะได้เห็นนะ มันสุดลูกหูลูกตาเลยของผมนะอยู่นู้นเลยไกลไหม นู่นแหละไป นี่เลยนะครับ ก็ไกลพอสมควรนะครับ เนาะ โอเค ทุกคนครับ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ ไปดูนะ ว่า เขาปัดข้าวเนี่ยเขาปัดยังไง ผมคิดว่าในเมืองไทยเนี่ยนี่ต้น มะม่วงหิมพานต์นะครับเนาะ ต้นมะม่วงหิมพานต์เนาะ คุณแม่เนี่ยได้ปลูกให้กับผมนะ นี่ลายตรงนี้นี่คุณแม่ยกให้ผมเลยเนาะ นี่ต้นมะม่วงหิมพานต์นะ แล้วจะปลูกมาก นะครับนะ ก็ตรงนี้ โดยส่วนใหญ่แล้วเขาจะ ปลูกหมาก แล้วก็ปลูก ต้นมะม่วงหิมพานต์ นะ เพราะว่าคนที่นี่เนี่ยรอฤดูฝนอย่างเดียว นี่ครับ นี่ กระต๊อบท้าย ไร่นะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นข้าวสารนะไอ้ข้าวเปลือก แล้วก็ข้าว นั่นนะเห็นปะ
สวัสดีครับผม
นะครับ ข้าวปั่นเนี่ยเขาจะใช้เครื่องจักร โดยใช้เครื่องเนาะ เพราะว่าใช้แบบนั้นอ่ะมันจะมีลมเห็นปะลมมันจะได้พักข้าวเปลือกที่แบบว่าที่ไม่ดีแล้วอ่ะออกไป อันที่ดีๆก็จะอยู่ต่อนะครับทุกคนเนาะ ก็จะใช้ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่มากหรอก เราจะใช้ลักษณะแบบนี้แหละ ถ้าพัดกับมือเนี่ยมันจะช้าแต่ถ้าใช้ เครื่องตัดหญ้าเนี่ยมันจะเร็วนะครับ เห็นไหม โอเค ข้าวแบบใช้ เครื่องตัดหญ้านะครับ เพราะว่าเครื่องตัดหญ้าเนี่ยเวลาที่เราตัดเนี่ยมันจะมีลมออกมาใช่ป่ะ เนี่ยไอ้ข้าวเปลือกที่แบบว่ามันไม่ดีแล้วอ่ะมันจะกระเด็นออกไป ไอ้ข้าวที่มันยังมีเมล็ดของมันเนี่ยมันจะยังอยู่นะครับทุกคน นะ เห็นไหม โอเคครับทุกคนครับก็ตอนนี้เราก็ได้พักเครื่องนะเพราะว่าเครื่องเนี่ยมันร้อนมากๆเลยนะใช่ไหมลุง
ใช่ใช่ใช่
เครื่องร้อนเปล่า
น่าก็ อะไรนะ
<laughs>
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
เออ
นะเป็นไงบ้างเหนื่อยเปล่าร้อนไหม
ไม่รู้
ไม่รู้
น้ำแหละ
น้ำไม่เลย
เดี๋ยวน่าไปอยู่เลยยัง
นับอืออยู่อ่ะ
เออ
ก็
ยังก็เป็นที่ขี้โพละดอก
เอาที่คีโฟ
เออที่ขี้โพละนะเบื่ออยู่
ก็บอกว่าร้อนมากๆนะครับทุกคนครับเนาะ ร้อนมากๆเลยนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอากาศเนี่ยก็เริ่มเย็นลงแล้วนะครับ ทุกคนครับลมเนี่ยพัดมาแผ่วๆเบาๆเล็กๆน้อยๆให้ความสดชื่นแก่เราในช่วงเวลานี้นะครับทุกคนครับเนาะก็ตอนนี้เราได้พักเครื่องนะครับแล้วก็อีกสักครู่หนึ่งเนี่ยเราก็จะสตาร์ทเครื่องแล้วก็จะลงมือการปัดข้าวอีกครั้งหนึ่งนะครับวิธีการปัดข้าวของพวกเขาเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนอกจากว่าจะเอาเครื่องตัดหญ้าใช่ไหมเอาเครื่องตัดหญ้ามาปัดนะครับปัดไปปัดมาเพื่อที่
ใช่ครับ
เปลือกข้าว ที่ ไม่มีเม็ดแล้วอ่ะมันจะได้ปลิวออกไปข้างนอกนะครับไอ้ที่ยังดีเนี่ยยังอยู่ในที่ตรงนั้นนะครับทุกคนครับเนาะก็อันนี้แค่การปัดข้าวนะยังไม่รวมกับการ อะไรการปลูกข้าวเกี่ยวข้าว นะครับทุกคนยังไม่ได้รวมสีข้าวนะแค่ปัดการปัดข้าวเฉยๆการปัดข้าวใช้เครื่องแบบนี้เนี่ยมันดีอย่างที่แบบว่ามันรวดเร็วนะแต่ถ้าใช้มือเนี่ยมันจะช้านะครับทุกคนก็ดังนั้นแล้ว
เอาไว้ที่คีพี่ เห็นนี่ตะกี้ยาเบล
นะอันนี้ก็อยู่ร้อย
มาเขาลองที่พี่มา
นั่นแหละร้อยเท่าไหร่ไม่รู้นะ
นี่ตะกี้ยาเบลตะกี้ยาที่
ได้ข้าวเนี่ยได้120นะครับทุกคนครับเนาะ โอเคทุกคนครับเดี๋ยวเราจะพักผ่อนก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันที่ลงมือ ทำงานกันเลยนะครับทุกคนครับเนาะ ตอนนี้เราก็ได้เริ่มทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนครับเนาะ นี่ก็เป็นวิธี แบบนี้เลยนะครับ
我家把他的给人家的吧。
ทุกคนครับก็ข้าวที่นี่นะครับก็จะเป็นข้าวกะเหรี่ยงนะครับทุกคนไม่ใช่ข้าวไทยนะ ก็โดยส่วนใหญ่แล้วเขาจะ ทำเป็นน้อยหมุนเวียน ดูเห็นไหม เปลือกของมัน จริงๆแล้วพวกนี้มันเป็นข้าวที่แบบว่าเหลือที่ยัง คือตอนที่เขาเกี่ยวเนี่ยยังไม่แห้งเอ้ยยังไม่เขียวนะครับ เอ้ย ยังไม่ไอ้นี่ยังไม่สุก นะครับ เนาะมันยังเป็นสีเขียวๆนะครับ ดังนั้นแล้วเขาก็ เอาที่เหลืองนะครับ ข้าวเหลืองเขาก็เกี่ยวเลยนะ แต่ถ้ายังไม่เหลืองก็เขาก็จะปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นเลยนะครับทุกคน
บอกว่าป้าผู้คนได้กินป้าเราขอปุ่มสักเล่ ว่าปล่อยแล้วครับให้ปล่อยเลยเลย
คือโคตา เผือกมะพร้าว
เผือกมะพร้าว โอ้เผือกมะพร้าวนะครับทุกคน เบลอเลย
ก็แล้วคือกว่าทองแล้วก็นู่นด้วยล่ะ
ตัวทอง
เอออาจารย์ ที่ว่าจะนู่นเนี่ยแล้วคือกว่า ก็จะเล่นตัวคือกว่าทองแล้ว
也吃过给他啊，我那没啥。啊，库里一个库个什么来这个呢？你那把哦，哦哦，เนี่ยมึงก็รู้เตะบ่
ทุกคนครับก็ตอนนี้เราเนี่ยได้ปัดข้าวเสร็จแล้วเนาะ ก็ตอนนี้ ก็มืดสนิทแล้วนะครับ ผมเนี่ยไม่ได้อัปเดตให้ทุกคนนะได้ดูกันเนาะ วิธีการทำไร่หมุนเวียน วิธีปัดข้าววิธี ข้าวลงสีพรุ่งนี้นะครับ ก็มันก็ค่อนข้างที่จะ นานพอสมควรนะครับ แต่ว่ามันก็จำเป็นกับกระเพาะเรานะถ้าเราไม่ทำก็อดกินนะครับ ทุกคนครับเนาะ นี่นะครับ ก็ผู้จัดการใหญ่ ผู้จัดการใหญ่เป็นไง
เอาที่กลอด
อาทิตย์ละคุณนายบ่
กูน่ะบ้ามาบุบะ
เลยเลย คุณนายบ่มาพูดว่า ทำไมบ้า
กูน่ะว่าจะกันมะ
อ๋อกะมะ
จะคำยังมะ
ไม่กว่า
คนจะกระว่าเป็น
แต่เรื่องนี้ก็เข้ามา
เอาว่ะ
ฮะ
อะไรเนี่ยนับเป็นน้ำเลย
ก็เลยเออ
เอาดูแค่จะนับเป็นน้ำมีบ่นับเป็นเนี่ยเด็กกันหรอ
ไม่กว่า
ไม่ล่ะ
อ่ะเวลาเนี่ยนะเบอร์อยู่คุณนาย
ตัวกินตู้กันเนี่ยนับเบอร์ เออจะกันเนี่ย
แล้วก็อย่า
จะกันตู้นี่มาจะกันเนี่ย
อืมอืม
เบอร์
บัวเต้กับบ่เจ๋อ
โอเคทุกคนครับก็เดี๋ยวผมจะปิดกล้องแล้วนะครับ ชอบคลิปวิดีโอนี้ขอคนละ1ไลค์1แชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็เดี๋ยวจะทำกิจกรรมอะไรเนี่ย พี่ๆเพื่อนๆมาลุ้นกันนะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เช้านะครับ คุณนายอะไรอ่ะ เอาไว้
Alright.
โอเค คุณนายบอกมา คุณนาย
Good night out rank.
อืม